คุณผู้ชม ทางวุฒิสภาได้ลงพื้นที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับการติดตามการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน ให้การต้อนรับนายเฉลิมชัย เฟื่องคอนคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชน วุฒิสภาและคณะที่ลงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อร่วมหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับการติดตามการดำเนินงานของศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด นายอำเภอ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมค่ะ
ทางนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับได้นำเสนอผลการขับเคลื่อนและปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานคณะกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลเพื่อร่วมกันสรุปข้อคิดเห็นแนวทางการดำเนินงานการขับเคลื่อนศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบลในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานเพื่อนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินงานในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนต่อไปครับคณะสวลงพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับวันนี้เป็นต้นไปครับ19 20 และ 21 สมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสวลงพื้นที่จังหวัดพะเยาครับโดยเฉพาะไปพบปะพี่น้องประชาชนที่อำเภอแม่ใจแม่ใจถือว่าเป็นพื้นที่การเกษตรแน่นอนคือเรื่องของลิ้นจี่
ค่ะ ใช่ค่ะ